ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 382 ชุด ปรอทเหล็กไหลหลวงปู่สวงปะทะมนต์ดำเขมร ตอนจบ ปรอทเหล็กไหลหลวงปู่สวง หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือหยาดน้ำฟ้าธราวดี เป็นเหล็กไหลน้ำหนึ่งอีกชนิดหนึ่ง ที่หายาก และอัญเชิญได้ยากมาก จะไม่ลงมาบ่อยครั้ง จะมีลักษณะคล้ายกับปรอทแต่ไม่ใช่ปรอท เพราะว่าการได้มาต่างกันโดยสิ้นเชิง เหล็กไหลหยาดน้ำฟ้าชอบเล่นไฟมาก เช่นเดียวกับที่หลวงปู่สวงต้องสุมไฟอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาว เวลาที่จะอัญเชิญปรอทเหล็กไหลนั้น ปรอทจะลงมาเล่นเปลวไฟเทียน และก็จะจุติลงในเทียนที่ใช้เวลาอัญเชิญ ปรอทเหล็กไหลของหลวงปู่สวง จะมีลักษณะเป็นของเหลวสีเงินแวว และมีน้ำหนัก ผู้ใดที่มีบุญที่ได้เป็นเจ้าของปรอทเหล็กไหลหลวงปู่สวง พุทธคุณครอบคลุมครบทุกประการ แคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยม ค้าขายโชคลาภโภคทรัพย์ ปรับธาตุในร่างกายให้สมดุล และยังป้องกันมนต์ดำคุณไสยได้อย่างปาฏิหาริย์ ต่อจากคลิปที่แล้ว จากการที่ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่า มีคนเขมรระดับนายพล กำลังปูพรม เพื่อสืบหาปรอทเหล็กไหลของหลวงปู่สวง จนกระทั่งกลุ่มของนายพล เข้ามาใกล้จะถึงตัว แต่มนต์ดำที่ปล่อยออกมาเริ่มทำงานแล้ว และปรอทเหล็กไหลของหลวงปู่สวง จะช่วยคุ้มครองคนที่เป็นเจ้าของได้หรือไม่ เรามาฟังเสียงเล่าของคุณนาไปพร้อมๆกันเลยครับ
น่าจะโดนใบสั่งมานะ หลวงพี่นะเนี่ย ถูกมีใบสั่งมานะ เขาเล่นนะเลยนะเขาพยายามตามเอาของสิ่งนี้กลับคืนนะรู้เลย เขาพยายามตามตลอดเวลา เพราะว่ามีใบสั่งมาจากระดับนายพลนายพันถึงข้ามฟากเขมรก็ตามนะเมื่อก่อนนะไม่รู้นะมาฟังขอขอบพระคุณอาจารย์ อริชัยมากเลยนะที่นะได้ศึกษาประวัติของหลวงปู่สวงว่ามาจากเขมรเพราะนะได้ยินหลวงพี่นะพูดคำหนึ่งว่า
อืม
คนใหญ่คนโตในประเทศเขมรน่ะเขาให้ตามของสิ่งนี้กลับคืนนะอาจารย์ แล้วนะก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องเกี่ยวเขมร พอนะมาฟังคลิปอาจารย์นะถึงรู้ว่าหลวงปู่สวงจริงๆท่านมีประวัติมาจากทางโน้นใช่ไหม
ใช
นี่แหละ
่
แล้วถึงเรียบเรียงเรื่องราวย้อนหลังได้หมดเลยว่านะโดนอะไรมาบ้างหลวงพี่นะถูกกดดันถูกใบสั่ง เขาเล่นของใส่เราเลยนะ วันนั้นเขามานะ เขามาเขานั่งมอไซค์มาปุ๊บเขาจ้องหน้านะเลยนะหลวงพี่เนี่ยนะ เขาจ้องหน้านะปั๊บเลยตอนนั้นเขายังไม่เป็นอยู่เจ้าอาวาสนะเขาจะไปทั่วเขาจะธุดงค์เขาจะออกไปทั่วหาของให้ผู้หญิงให้คุณหญิงคุณนายให้นายพลนายพันลูกศิษย์เขาอะพวกเนี้ยเขามีทั้งมนต์ดำมีทั้ง ทุกอย่างคนสรรหาเขา เสร็จแล้ว เขาจ้องหน้านะปุ๊บนะรู้เลยว่า มาไม่ดีละ เขาตั้งตัวเป็นศัตรูแล้วละเขาพยายามทวงคืนแต่นะไม่ให้
อืม
คราวนี้นะกำหนดจิตยังไงไหมนะบอกว่านะกำหนดจิตในจิตแล้วนะมองหน้าหลวงพี่นะว่า เขามานอนบ้านแม่นะบอกว่า มึงไม่ต้องมองหน้ากูนะใช้คำนี้ในจิตเลยนะ คือเรารู้แล้วไงว่าคู่ต่อสู้เรามาละ
อืม
เดี๋ยวคืนเนี้ยจะเล่นมึงให้หนักเลยเนี่ยจิตนะสั่งอย่างนี้เลยนะ นะบอกเดี๋ยวจะเล่นให้หนักเลย ปรากฏว่า พอ4 ทุ่มปุ๊บนะสวดมนต์เลยนะจะสวดมนต์ขึ้นบนอากาศนะสวดมนต์ใส่โทรศัพท์ เพราะว่านะจะใช้พลังของจิตแล้วก็เขาเรียกประจุไฟฟ้าไง มันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งเขาเรียกว่าประจุไฟฟ้าจะวิ่งตามคลื่น
อืม
เหมือนท่านจุฬาภรณ์บอกว่ายุคนี้เป็นยุคแห่งจิตวิญญาณ
อืม
จิตวิญญาณจะวิ่งตามคลื่นโทรศัพท์ คือนะใช้ศาสตร์นี้นะอาจารย์ลองไปศึกษาหากับผู้รู้เอาว่าจริงหรือไม่ นะวิธีการนั้นนะจะใช้กับ พลังงานของวิทยาศาสตร์บวกกับพุทธศาสนาที่นาทำเนี่ย คราวนี้ นะสวดมนต์4 ทุ่มเลยแล้วก็กำหนดจิตเล่นเล่นเล่นปุ๊บ เราไม่คิดนะว่ามันจะได้ผลแล้วไม่คิดว่ามันจะตอบโจทย์แล้วไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆข้ามไปอีกวันหนึ่งนะมัวแต่ยุ่งขายของไง นะขายของทั้งวันนะส่งแก๊สส่งอะไรส่งปุ๋ยนะไม่มีลูกน้องนะทำคนเดียว ขายดีมาก คราวนี้ แล้วก็นึกขึ้นได้อ้าวแม่หลวงพี่เปลืองอ่ะเพราะว่าแม่เขาเป็นน้าเนาะเขาเลี้ยงหลานเขามาตั้งแต่เด็กไงเขาชอบมาหาแม่นะไงอ้าวแม่หลวงพี่เปลืองกลับแล้วเหรอ แม่เขาตอบว่าไงรู้โอ๊ย ไอ้ห่าเอ้ยเขาก็ด่าหลานเขาเนาะ มันร้องทั้งคืนเลยแม่เขาว่าอย่างนี้นะเอาร้องอะไร แม่เขาบอกกูนอนไม่ได้เลยกูกลัวมากเลยกับหลานไอ้มดมามันเป็นมันร้องมันเหมือนมันโดนเหมือนวัวเหมือนควายถูกเชือดเขาว่าอย่างนี้นะเอ้า เขาร้องไงเขาบอกโอ๊ยโอ๊ยยอมแล้วยอมแล้วอย่าทำอะไรเลย แล้วบอกโหผู้ชายตัวใหญ่ขนาดนี้ร้องลั่นบ้านเลยแล้วแม่ทำไมไม่ปลุก
อืม
กูไปปลุกแล้ว กูทุบประตูอะไรกันแล้วกูปลุกแล้วแล้วมันก็ร้องอีก แม่เขาว่าหลานเขางี้เนาะเขาก็โมโหไง เขาบอกกูไม่เคยเจอเลยทำไมมันเป็นแบบนี้มันเล่นของมากหรือเปล่ามันบ้าหรือเปล่าเขาก็ว่าหลานเนาะเขาว่าพระเนาะ แล้วยังไงต่อ มันหอบสบงจีวรไปหอบสบงหอบแกก็พูดว่ามันหอบสบงจีวรไปตั้งแต่ตี 5น่ะ แม่ก็ว่าหลานนะฮะ เหรอแล้วใครมารับ ไม่รู้น่าจะเป็นโทรบอกวินมอไซค์มารับ เนี่ยอาจารย์ นะก็เลยรู้อ๋อแสดงว่าได้ผลไง นั้นเล่นน่ะนั้นเล่นได้ผลไง ตั้งแต่นั้นมานะไม่มาหานะเป็นปีเลยนะเป็นปีแล้วก็กลัวนะ
แล้วพระนี่ทำไมมันจะทำร้ายเรา
ก็พระองค์นี้แหละที่เขาให้ของนะมา
อ๋อที่อ๋อโดนเล่นเนี่ยเหรอ
แล้วเมื่อสักครู่ที่นาบอกอ่ะ
อ๋อ
ใช่ที่นาบอกว่าทำไมหลวงพี่ต้องมาเล่นน้องสาวเพราะว่ามันมีใบสั่งมา
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
ใบสั่งมาจากเขมรมาสั่งมาจากนายพลนายพันคุณหญิงคุณนายอะไรก็ช่างที่เขาเคยได้ ของสิ่งนี้ไปแล้วเขารู้ไง แล้วเขาตามเขาคิดว่าอยู่กับหลวงพี่แต่ปรากฏว่าของสองสิ่งเนี่ยทั้งพระประหลอดกับลูกแก้วมาอยู่กับนางไงอาจารย์
อืม อืม
ทั้งลูกแก้วทั้งสองสิ่งมาอยู่กับนา เพราะฉะนั้นนะของพวกนี้มันไม่เข้าใครออกใครเหมือนนะดู เราฟังธรรมะของหลวงพ่อจรัญใช่ไหมที่หลวงพ่อจรัญบวชใหม่ๆ แล้วท่านเรียนวิชามหาอุดใช่ป่ะ ที่ว่า
อืม
ทำไม่ให้คนเยี่ยวไม่ออกใช่ไหมหลวงพ่อจรัญก็เลยลองกับพี่สาวตัวเองไงเนี่ยเห็นไหม คนพวกเนี้ยเมื่อที่เขาทำอะไรที่เขาไม่มีสติหรืออะไรก็ช่างนะถ้าไม่สำเร็จจริงๆอ่ะ เขาก็จะลองเขาไม่รู้นะว่าเป็นพี่เป็นน้องพี่หลวงพ่อจรัญท่านก็ยอมรับว่าท่านผิดท่านลองกับพี่สาวตัวเองท่านคิดว่าของมันไม่แน่ไง
อืม
สุดท้ายพี่สาวก็ฉี่ไม่ออกตั้งหลายวันเห็นไหมในธรรมบรรยายหลวงพ่อจรัญอ่ะคือนะก็เลยนะคิดเปรียบเทียบกับหลวงพี่นะว่าเอ๊ะขนาดหลวงพ่อจรัญท่านก็ยังลองกับพี่สาวใช่ไหม แล้วหลวงพี่เราอ่ะ ถ้าเข้ามาในศาสตร์พวกนี้ทำไมเขาจะทำเราไม่ได้ใช่ไหมแต่จุดประสงค์ก็คือเขาจะเอาของเขากลับคืนแต่ปรากฏว่าเขาทำนะไม่ได้ไง
อืม อืม
เขาก็เลยหยุดยุติหมดเลย จนสงบจนทุกวันเนี่ยคือไม่มีใครกล้ามาตามเอาของสิ่งนี้กันนะไง
อืม
พระทุกองค์ลูกศิษย์ทุกคนคือเขายอมแล้ว นะโดนเล่นเยอะโดนตะขาบโดนแมงป่องอะไรมาเนี่ย นอนอยู่ในตะขาบขึ้นมาบนหน้าอกนะเลยนะ
อืม
แล้วไม่แพ้ตะขาบไง พอตะขาบกัดมาปุ๊บมันก็แค่คันๆไง เอาแมงป่องมาอีกโอ้นะโดนเล่นเยอะอาจารย์ เนี่ยนะโดนจนเขาเหนื่อยกันหมดแล้ว
อืม
เพราะมันมีครูบาอาจารย์เคยบอกไว้แล้วว่านะจะต้องเอาของสิ่งนี้ไว้รักษาคนใช่ไหมคะ
อืมใช่
ไว้ช่วยเหลือคน แต่นะเคยทำครั้งหนึ่งนะเคยช่วยหลายๆคนช่วยคนอื่นสำเร็จหมดเลยนะ
อืม
ถูกโกงที่ดินเป็น100 ไร่ ขึ้นศาลครั้งเดียวฝ่ายตรงข้ามยอม ถูกโกงที่100 ไร่คุณตาอายุ7จะ 80แล้วตาสุกอ่ะ
อืมอืม
นักก็ช่วยนักก็สวดหมดกำหนดจิตช่วยเขาบอกเขาจะให้นะ10 ไร่ค่าตอบแทนน้ำใจเนาะเพราะว่าเขาทนายอะไรช่วยไม่ได้ สู้กับคนพอขึ้นศาลครั้งเดียวฝ่ายตรงข้ามก็ตกปรากฏว่ามันแบบว่า เขาเรียกว่ามันแคล้วคลาดเนาะแกก็ได้ที่คืนกลับมา เขาก็ให้เรามา2 งานอ้าวไม่เป็นไร เขาไม่มีสัจจะแล้วเขาก็ตายไปแล้วตาสุกอะนะ พอได้ที่มาปุ๊บยังไม่ได้ใช้เลยปรากฏว่าปวดท้องตาย
อืม
นะไม่ได้ไปทำอะไรเขานะแล้วไม่เคยทำอะไรเขาเลย เขายืมบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วเขาไม่รู้จักรักษาสัจจะคำพูดไงอาจารย์ ตาสุกก็ตายไปแล้วแหละตายเมื่อก่อนโควิดอ่ะ
อืม
ลูกหลานก็ได้ที่ก็ไปแย่งเผาฐานกันหมดแล้วที่ไร่ละ5 ล้านก็ไปขายกันไร่ละล้าน2 ล้านหมดแล้วปล่อยเขาไป แม้กระทั่งคนเป็นโควิดใช่ไหมคะ นะบอกเอาทำน้ำมนต์เอาไปกินนะอยู่ที่ลพบุรีใช่ไหม นะบอกว่าต้มสมุนไพรค่ะตะไคร้ใบมะกรูดสูตรแล้วก็เอาน้ำมนต์เนี่ยมาจิบแล้วก็ว่าอย่างนี้เนาะ ปรากฏว่าเช้ามาเขาไปตรวจโรงพยาบาลเขาบอกไม่เจอตรวจ ATK ไม่เจอ แต่เพื่อนในออฟฟิศเป็นหมดเลยนะบอกโชคดีแล้วอยู่วันหนึ่งน่ะ เขาบอกว่าแขนเขาน่ะมันปวดมากยกไม่ขึ้นเลยยกไม่ขึ้น เขาก็เลยนึกถึงคำพูดเราเขาไปเอาน้ำมนต์ที่เหลือมาจิบอธิษฐานเขานวดกันแล้วกินยาก็แล้ว สามีเขานวดให้กันแล้วเขาก็เลยลองเขาหมด ที่จะพึ่งเขาก็เลยไปเอาน้ำมนต์มาจิบ ปรากฏว่าพอจิบปุ๊บ เขาบอกมันหายเหมือนฝันนะเขาก็เลยโพสต์บนเฟซ เขาบอกไม่เชื่อเชื่อก็ต้องเชื่อเขาว่าอย่างนี้นะก็มีคนเข้ามาถามว่าอะไรเขาก็ไม่กล้าพูดบนเฟซอะเนาะ ว่าเขาดื่มน้ำมนต์หลวงปู่สวง น้ำมนต์พระประหลอดที่เราให้ไปเขาว่าอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็ว่าก็ดีแล้วเขาก็ศรัทธาเราทั้งผัวทั้งเมียทุกวันนี้เลยนะ แล้วคราวนี้ก้างปลามันติดคอเนาะอ้าวมีสรรพคุณ ตัวนายเองนี่แหละแล้วก็บอกเอ๊ะ เราก็ไม่ค่อยได้สวดมนต์เราก็ขายของดีมากเลยแต่จิตมันก็ทำงานอยู่ตลอดเวลานะ กินข้าวเหนียวก็แล้วกินข้าวกินน้ำตั้งก็แล้วใช่ไหมคะ
<chuckles>
แล้วมันจะทำยังไงดี ขึ้นได้โอ้ถอดผ้าประหลอดออกมาเอาใส่แก้วแล้วก็ อธิษฐาน น้ำอ่ะนะ เราก็ยังไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันนะนับเป็นคนอย่างนี้แหละนับเป็นคนที่แบบ ไม่แน่ใจกับตัวเองไงว่ามันจะขังอยู่ไหม พอกินน้ำ ยกแก้วน้ำขึ้นไปปุ๊บ ก็กลืนน้ำลายดูใช่ไหมคะว่าก้างมันขัดอยู่ไหม เอ้า มันหายไปไหนเนี่ย ก็เลยลืมตัวกระโดดชัยโยกลางตลาดนั่นแหละ โอ้ยชัยโยเรายังโชคดีอยู่อีกเหรอ แล้วเขาก็มองกันเนาะก็เลยเก็บอาการไว้ไง
อืม
กินข้าวกี่คำก็แล้วไม่หายก้างก็ขัดคออยู่น้ำจนเต็มท้อง เขาก็เลยให้เรารู้อ๋อแสดงว่าอยากให้ลองของใช่ไหม เนี่ยอาจารย์ก็ใช้กับตัวเองก็ใช้กับน้องไอ้เรื่องก้างปลาติดคอนะคะ แล้วก็พวกถอนพิษอะไรพวกนี้ค่ะมันใช้ได้10อย่างแล้วพวก เป็นหาพวกอะไรเนี่ยโรคหาเนาะ แม้กระทั่งผู้รู้บอกว่าแม้กระแต่มะเร็งไหนนาก็จะรักษาก็ได้นะ แล้วก็เอ๊ะมันใช่หรือ นะคะ ประสบการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันก็เลยได้ทดสอบมาอาจารย์เนี่ย
อืม
นี่ค่ะคือสรรพคุณนะที่เล่าให้ฟังอะนะเชื่อในสิ่งนี้ค่ะ
แล้วที่เรา
เพราะเราศรัทธาใน
ตั้งราคาไว้มันสูงไหมล่ะ
ค่ะ คืออย่างนี้อาจารย์ทำไมนะถึงตั้งราคาไว้สูงเนาะ นะคิดว่าแล้วนำมาต่อท้ายด้วยคำว่า89ใช่ไหมคะอาจารย์
อืม
89น่ะมันเป็นตัวเลขของเทพชั้นสูง เป็นตัวเลขของพระโพธิสัตว์เนาะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณสูงส่ง ตัวเลข89อ่ะก็คือจักรวาลดอกบัวแปดกีบยันแปดทิศใช่ไหมคะ เป็นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระโพธิสัตว์9พระองค์ก็มีพระอวโลกิเตศวร
อืม
อยู่ตรงนั้นด้วย ถ้าใครศึกษาก็จะรู้ จักรวาลนี้จะองค์ที่9ก็คืออยู่ตรงจุดตรงกลางก็คือที่ปราสาทพนมรุ้งหรือตามปราสาทต่างๆสมัยพระเจ้า วรชัยใช่ป่ะเอ้ยวออะไรนะพระเจ้า
พระเจ้าชัยวรมัน
ใช่พระเจ้าชัยวรมันจะมีปราสาทตรงนี้เขาจะมียันแปดทิศทุกที่ใช่ไหมคะ
อืม
นั่นแหละ คือเครื่องหมายองค์ที่9ก็คือโพธิสัตว์9พระองค์นะก็ใช้หมายเลข8กับ9ไง เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้ ทำไมตั้งราคาสูงพอดีที่บ้านนะอยู่นี่นะแล้วก็คิดเอาเนาะตอนแรกนะคิดไม่ออกแล้วนะก็คิดแล้วก็ทำมันมีหลวงคือที่บ้านนั่นนี่เป็นอำเภอละหานทรายใช่ไหมคะ เป็นวัดหลวงปู่สุขวัดหลวงปู่สุขพัดวัดโพทรายทองเคยได้ยินไหมคะ หลวงปู่สุขอ่ะ
อืม
หลวงปู่สุขเป็นพระอริยะ
ไม่
หลวงปู่สุขเป็นพระอริยะนะคะอยู่ที่นี่
หลวงปู่สุข
วัดโพ
ได้ยินแต่วัดมะขามเฒ่า
ใช่ค่ะ ใช่วัดมะขามเฒ่าหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่านั่นก็ท่านก็เคยแสดงปาฏิหาริย์ให้นะดู
ลองบอกเบอร์โทรศัพท์หน่อยเกิดว่าเกิดมีใครสนใจใช่ไหมลงคลิปไปแล้วเกิดมีใครสนใจเขาได้โทรหาน้องนาแล้วก็ลองติดต่อกันเองเลย
ค่ะ ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์อะไร
ค่ะ083
083
ค่ะ536
536
ค่ะ0247
0247ถ้าหากว่าท่านใดนะครับที่ประสงค์อยากจะเป็นเจ้าของ
ค่ะอาจารย์
ปรอทเหล็กไหลของหลวงปู่สวงนะครับก็ลองติดต่อกับน้องนาดูก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเควันนี้ก็รบกวนเวลาของน้องนามานานพอสมควรแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องนามากเลยนะที่
ค่ะ
ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของปรอทเหล็กไหลของหลวงปู่สวงนะ แล้วจะเรื่องที่ว่าจะติดต่อกันแล้วหรือไงก็ไปคุยกันเองนะแล้วก็จะไปทดสอบอะไรแบบไหนที่น้องนาเคยบอกอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้อันนี้นะแล้ววันหลังว่างๆให้คุยกันใหม่นะจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณมาก
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
จากการที่มีความเดือดร้อนอะไรบางอย่าง ทำให้คุณนา ต้องยอมตัดใจ ปล่อยปรอทเหล็กไหลหลวงปู่สวง ทางช่องขอยืนยันเลยว่า ทางช่องมิได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการเช่าบูชาแต่ประการใด ทางช่องเป็นเพียงแค่สะพานบุญให้กับทุกๆท่านเท่านั้น จากการที่ได้สัมภาษณ์ ที่คุณนาได้บอกราคาไว้ ทางช่องเองมิอาจเอื้อม คงต้องปล่อยให้กับเจ้าของจริงๆหรือว่าท่านใดที่มีความทุกข์ร้อน โทรปรึกษาคุยกับคุณนาให้ช่วยได้เลยนะครับ คุณนายินดีช่วยเหลือทุกคน อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ